เลขเด็ดสาดโค้งกว่านี้ไม่มีแล้ว แม่น้ำหนึ่งถึงกับไลฟ์แต่เช้าในวันหวยออก บอกตรงๆ มั่นใจเลขรัฐบาลไทยบอกหมดในงวดนี้ เลขเด็ดสาดโค้งกว่านี้ไม่มีแล้ว แม่น้ำหนึ่งถึงกับไลฟ์แต่เช้าในวันหวยออก บอกตรงๆ เผยเลขธูปปู่องค์ดำ เลขน้องสมาย เข้าไปเอาในกลุ่มได้เลยเรียกว่าตื่นมาไลฟ์แต่เช้า วันที่ สิบหก ธันวาคม แม่น้ำหนึ่งพิรดา นักให้แนวทางเลขเด็ด ไลฟ์สายด่วนรัฐบาล ไลฟ์สดเผย น้องสมาย ลูกสาวโทรมาบอกหวยรัฐบาลแม่แต่เช้า ลูกคงฝันและคงรู้ว่าวันนี้หวยออก จนแม่น้ำหนึ่งต้องลุกขึ้นมาไลฟ์แต่เช้าตรู่ผ่านทางเพจของเธอทั้งนี้แม่น้ำหนึ่งบอกเลขเด็ดย้ำตรงๆในวันหวยออก มั่นใจฟันสองและเลขสองตัว สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองแปด เน้นหนักๆ สองหนึ่ง และ สองสี่ ส่วนเลขธูปปู่องค์ดำและเลขน้องสมายที่ให้โชคบ่อยๆ ขอไปแจกในกลุ่ม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด